อะไรของวัดของบ้านเราเหรอ อยู่ฝั่งนู้น ไม่ใช่ อยู่ตรงไอ้สระว่ายน้ำหนู เฮ้ยสวยทุกอันเลยค่ะทุกคน เทียนโบราณจ้า
บ้านเราได้ส่งเข้าประกวดไหม
ส่งสิลูก
เราได้เท่าไหร่
ปีนี้เราส่งเทียนโบราณค่ะลูก โอ้ยสวยมาก ขนาดเล็กอะเนี่ย จะมีอีกไกลๆนะ
แม่ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว
หาซื้อน้ำบ้าง
แต่ว่าเราจะไม่เดินไปนะจ๊ะ โอ้ยอันนี้สวย ได้ที่ของเขาปะเนี่ย โอ้ยน่าจะได้ที่ มีป้ายด้วย เขมราฐสวยมาก ได้ลำดับที่เท่าไหร่อ่ะ ได้ลำดับที่เท่าไหร่
ป้าบอกพี่เวนอ่ะ ป้าบอกพี่เวน
นี่ไง สวยมากเลยนี่ของเรา นี่ของเรา เล็กๆอ่ะ เหลือไหมโอ๊ยขยับมา ดูรถดูเรือด้วย ไม่ใช่จะยืนไหนก็ยืนลูกแล้วคนอื่นเขาก็เชิญ ไปรายละเอียดไม่เยอะเท่าไหร่ไงหมายถึงว่าลายช้างลายอะไรเงี้ยน่าจะชัด
เดินได้ไหมอ่ะ
แม่ข้าวหอมไปทำไมไปฝั่งนู้นแม่ข้าวหอมมา
ไม่อยู่เดินหน่อยหนูอยากถ่ายที่เขาแล้วบอกว่าตอนนี้ขนาด
ไปเรียกข้าวหอมมาฝั่งนี้ก่อนนะทุกคนเยอะมากเลยเราก็จะไปฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นยังมีอีกเยอะ